สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี และรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สำหรับวันนี้ดำเนินรายการโดยดิฉันณัฐธนสามารถ ข่าวแรกวันนี้ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมติดตามความคืบหน้า การดำเนินการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน เอ็กโป สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ต ไทยแลนด์ ย้ำ ไทยพร้อมเป็นเจ้าภาพ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ พร้อมด้วย นายแพทย์อัครพล ครุศาสตา ผู้ช่วยอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ได้เข้าร่วมประชุมติดตามความคืบหน้าการดำเนินการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ จัดงาน เอ็กโป สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ต ไทยแลนด์ โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานการประชุม ณ ตึกภักดีบดินทร์ ทำเนียบรัฐบาล ในการประชุมครั้งนี้ มีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง และองค์กรธุรกิจภาคเอกชนชั้นนำของประเทศ เข้าร่วมกว่า สามสิบ หน่วยงาน เพื่อรายงานความคืบหน้าตามวาระการประชุมอาทิ กิจกรรมรณรงค์หาเสียงสนับสนุนประเทศไทย การเตรียมความพร้อมของสถานที่จัดงาน ความคืบหน้าการเป็นเจ้าภาพของจังหวัดภูเก็ต ความก้าวหน้าในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพตามข้อกำหนดขององค์การนิทรรศการนานาชาติหรือ บี ไอ อี และความร่วมมือกับภาคเอกชนในการสนับสนุนการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน โดยนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะประธานกรรมการขับเคลื่อนการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน เอ็กโป สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ต ไทยแลนด์ ได้กล่าวถึงการดำเนินงานของคณะกรรมการที่ผ่านมา ว่าเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนอย่างครบถ้วน ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ได้หยิบยกวาระการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพของไทยในทุกเวที ซึ่งถือเป็นของขวัญและกำลังใจสำคัญกับคณะทำงาน กระทรวงสาธารณสุขพร้อมยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดภูเก็ต สู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลก ได้เตรียมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรม Health and Wellness ให้ทุกหน่วยงานเพื่อร่วมกันสื่อสารประชาสัมพันธ์ศักยภาพความพร้อมของประเทศไทย ผลักดันให้เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้ และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้กับประเทศ ในตอนท้ายนายกรัฐมนตรีกล่าวขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคน ทราบดีว่างานนี้ไม่ใช่ภารกิจง่ายๆ แต่เชื่อว่าด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ภาครัฐ เอกชน ประชาชน จะทำให้เกิดเป็นความสำเร็จได้ ขอให้ทุกภาคส่วนติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศต่างๆ ติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศสมาชิกต่างๆ อย่างใกล้ชิด เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับกลยุทธ์ของประเทศไทยในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงาน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงแนวคิดที่มีมาตลอดในการตัดถนนเส้นใหม่ลงภาคใต้ เพื่อเป็นเส้นทางเพิ่มเติมในการคมนาคมทางถนนไปที่ฝั่งอันดามัน ให้มีความสะดวกมากขึ้น และต้องการยกระดับการท่องเที่ยวทางภาคใต้ของไทย ทั้งในฝั่งอันดามันและอ่าวไทย ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวชายทะเลในลักษณะแบบริเวียร่า พร้อมทั้งเชิญชวนทุกคนร่วมมือร่วมใจให้เกิดความเปลี่ยนแปลง เห็นความก้าวหน้า ความสงบเรียบร้อย และนำเสนอความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพที่ดีด้วยยิ้มสยาม ข่าวต่อไป กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หรือกรมสบส ห่วงประชาชนที่ทำงานกลางแจ้ง อากาศร้อน เสี่ยงผื่นแดด เพลียแดด ลมแดด อาจช็อกฮีทสโตรก และปฏิบัติด้วยสุขบัญญัติ นายแพทย์สุราวิเศษศักดิ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า ประเทศไทยในช่วงเดือนมีนาคมและเมษายนของทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้หลายพื้นที่มีอากาศร้อนมากกว่าปีที่ผ่านมา อุณหภูมิอาจสูงถึง สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งความร้อนจากแสงแดดส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทำให้มีความเสี่ยงในการเกิดโรคและภัยสุขภาพต่างๆ หากอยู่กลางแดดเป็นเวลานาน อาจส่งผลให้เกิดผื่นตะคริวจากความร้อน เป็นลมแดด ฮีทสโตรก และเสี่ยงต่อชีวิตได้ หากมีโรคประจำตัวเช่น โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคความดันโลหิตสูง พักผ่อนไม่เพียงพอ จะทำให้เพลียแดด อาจทำให้เกิดการวูบ และพลัดตกจากที่สูงได้ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานกลางแจ้งเช่น ตำรวจจราจร พนักงานรักษาความปลอดภัย คนสวน กรรมกรก่อสร้าง เกษตรกร ประมง พนักงานส่งของไรเดอร์ และพนักงานที่ต้องอยู่กลางแดดเป็นเวลานาน ขอแนะให้นำหลักสุขบัญญัติมาดูแลสุขภาพตัวเอง และไม่ประมาทจากการทำงานกลางแจ้ง ด้านนายแพทย์สามารถธีรศักดิ์ รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้กล่าวว่า ประชาชนที่ทำงานกลางแจ้งสามารถดูแลสุขภาพตัวเอง และป้องกันภัยพิบัติต่างๆ ด้วยการไม่ประมาทตามหลักสุขบัญญัติดังนี้ หนึ่ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะความเหนื่อยล้าทำให้เพลียแดดและเป็นลมพลัดตกจากที่สูงได้ สอง ดื่มน้ำสะอาดบ่อยๆ และให้นำน้ำดื่มติดตัวในระหว่างที่ปฏิบัติงานกลางแจ้ง สาม ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ สี่ ควรสลับการทำงานและพักเป็นระยะ ให้พักในสถานที่ที่มีอากาศเย็น มีการระบายอากาศได้ดี ห้า สวมเสื้อผ้าที่สะอาด สีอ่อน เบาสบาย ระบายอากาศได้ดี และให้เปลี่ยนชุด ถ้าเสื้อผ้าชุ่มเหงื่อ หก ควรมีการสังเกตอาการและดูแลเพื่อนในกลุ่ม หากมีอาการผิดปกติจะได้ปฐมพยาบาลได้ทันการ เจ็ด ควรมีหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินของสถานพยาบาลเช่น หนึ่งหกหกเก้า ไว้กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุข แล้วพบกับรายการ สบส.คุยข่าวได้ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกาทางทีวีออนไลน์ ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี และรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐณัฐสามารถพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ